สวัสดีค่ะทุกคนตลาดนัดออนไลน์StyleGSB ค่ะ อยู่กับพีพีเหมือนเดิมนะคะทุกคนนะคะ วันนี้พาพีพีก็อยู่ที่ตลาดนัดออมสินช่วยผู้ที่รับผลกระทบจากโควิด -19 เราจะผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะคะ และสัปดาห์นี้นะคะพีพีก็จะพามาดูนะคะว่ามีร้านอะไรมาออกร้านให้บริการกับเราในวันนี้บ้างค่ะทุกคน ร้านแรกนะคะเป็นร้านชาชักนะคะ จากสตูลเลยค่ะทุกคนมีทั้งชากาแฟโอวัลตินน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ มาที่ร้านต่อไปนะคะ เป็นร้านหมูหยองกรอบโบราณนะคะ มีทั้งหมูหยองกรอบ แล้วก็มีทั้งสลัดผักนะคะ ที่แถมหมูหยองให้ด้วยค่ะ ทุกคนหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ อีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านปังปิ้งนะคะ เป็นขนมปังปิ้งมีไส้ต่างๆ มากมายเลยนะคะ แล้วก็เป็นนมหมีปั่นด้วยค่ะ ทุกคนคนรุมเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนแสดงว่าเด็ดมากแน่ๆค่ะ ทุกคน อีกร้านหนึ่งนะคะ ที่พีพีจะพาไปดูก็คือร้านวาฟเฟิลนะคะ เป็นวาฟเฟิลนมสดค่ะทุกคนคะมีทั้งไส้ต่างๆ แล้วก็มีท็อปปิ้งให้เลือกเยอะแยะมากๆเลยค่ะ ทุกคน คนกำลังรุมแล้วก็กำลังส่งกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ หน้าตาน่ารับประทานอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ อีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านมินิเค้กนะคะ เป็นร้านเค้กนะคะที่มีไส้ต่างๆ มากมาย ชิ้นละ 20 บาทเท่านั้นเองทุกคน แล้วก็มีขนมปังกรอบด้วยนะคะ 35 บาท 3 ถุงร้อยค่ะ มาที่ร้านความสวยความงามสำหรับสาวๆบ้างนะคะ เป็นร้านเครื่องประดับค่ะทุกคน สวยงามมากๆเลยค่ะ มีละมากมายหลากหลายให้ทุกคนมาเลือกชมเลยนะคะ มีทั้งสร้อยคอเข็มขัดเอยอะไรเอยนะคะ มาเลือกชมกันได้ค่ะทุกคนค่ะ และอีกร้านหนึ่งร้านสุดท้ายในวันนี้นะคะ คือร้านสำลีผ้าไทยค่ะ ทุกคน เป็นร้านผ้าไทยสวยๆจากภูมิปัญญาของคนไทยนะคะ มาเลือกชมเลือกดูกันได้เลยค่ะ ทุกคนสวยงามมากๆเลยค่ะ ทุกคน ค่ะและสำหรับพิเศษสำหรับชาวออมสินสำนักงานใหญ่นะคะ สามารถ pre-order สินค้าต่างๆ แล้วก็มารับได้ตามวันและเวลาต่างๆนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆในเพจตลาดนัดออมสินได้เลยค่ะ ทุกคนฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้พีพีขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม